เร็ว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 รถติด
สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังมาอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อนาจากันนะครับ ตอนนี้เรากำลังข้ามถนนกันเลย นี่ครับผม สูงสูง
ว้าวะ เราใจไม่ถึงเลย
เดี๋ยวเรากำลังข้ามถนนกันนะครับ ตอนนี้ ใครที่ไม่เคยมาต้องมานะครับ ไม่มาแล้วจะหาว่าไม่มา ตอนนี้เราไปที่ประตูทางเข้ากันดีกว่า เราไปตรงนู้นมาจอดรถฟรีอ่ะ
จอดฟรีตั้งนานแล้ว
เขาจอดตรงไหนอ่ะ ตอนนี้เข้ามาข้างในแล้ว
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทางนู้นชั้นบนสุด
เราจะขึ้นไปชั้นบนสุดกัน ตอนนี้เรากำลังเยี่ยมชมความสวยความงามกับเจ้าพ่อนาจากันเนาะ เป็นศาลนะครับ นี่มีทั้งหมดกี่ชั้นนะครับ
3 4 4ชั้นล่างด้วย
อ้าว
ระฆังยักษ์ด้วย
นี่คือแนวข้างๆนะครับ ชอบกดไลค์ครับผมกดติดตามเลยนะครับ เราจะพาเที่ยวกันเรื่อยๆ
แม่กวนอิมเนี่ย
ตรงนี้อาจจะย้อนแสงหน่อย
บ่อน้ำปลาเยอะมากปลาหรือมังกรด้วยเนี่ย
ใครที่เคยมาแล้วกดไลค์เลยนะครับ
ห้ามถ่ายรูปด้วยเหรอ นั่นน่ะ ห้ามถ่ายรูปแบบบันทึกวิดีโอ
ตอนนี้เรากดนะครับ ได้แค่ข้างนอกนะครับ เราชมความสวยข้างนอกเอาแล้วกัน เนาะ เขาบอกว่าห้ามถ่ายรูปและวิดีโอ
ให้เขาดูให้เขาดู <coughs> เขาเมื่อก่อนยังขายได้เลย
นี่เขาบอกว่าห้ามถ่ายรูปและวิดีโอเราก็อด เราได้แค่รอบๆ โอเคครับผมให้ดูรอบๆนะครับ พอดีเขาไม่ให้ถ่าย